สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับส่วนทางช่อง YouTube ก็จะเป็นแบบหลังจากไลฟ์สดก็จะเอาคลิปนะครับในชั้นเรียนนี้นะครับไปลงในช่อง YouTube นะครับสวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่าวันนี้มีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยนะครับเข้ามา ภายในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาครับ ต่อไปนี้สักประมาณช่วงเดือนสองเดือนนี้นะครับผมก็จะขอ ทำเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์เพราะจริงๆมันก็เหลือไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะไม่ได้พูดทุกวันเพราะว่า ตอนนี้เปิดโรงเรียนนะครับพอเปิดโรงเรียนปุ๊บผมก็ต้องมีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนนะครับช่วงนี้ก็เป็นโควิดด้วยมันจะอยู่ยากลำบากและอาจจะไม่มีเวลาเจียดเวลามา มาทำตอนเช้าเช้าทุกวันให้ได้ ใครที่เคยติดตามแบบติดมาทุกวันทุกวันเงี้ยเออผมขอขยับออกไปเป็นสัปดาห์ละครั้งนะครับก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบที่ห้องที่บ้านนะครับห้องทำงานที่บ้านแทนนะครับต้องกราบขออภัยนะครับทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ โอเค มาพูดถึงเลขวันนี้นะครับสองศูนย์เก้า เก้าศูนย์สองผมตั้งชื่อว่าเป็น จิตสัมผัสอันลึกซึ้งนะครับหลายคนมองเนาะมันอะไร นะ <laughs> ครับถ้าเป็นในชั้นเรียนก็อาจจะงงๆหน่อยเพราะว่าศูนย์เก้ากับศูนย์สองเนี่ยคือจริงๆเลขกลุ่มนี้มันเป็นค่อนข้างจะเข้าใจได้ยาก เพราะว่าแนวทางของศูนย์สองกับแนวทางของศูนย์เก้าเนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าคนละซี่คนละแนวแต่ เลขครับมันบอกทางเพราะฉะนั้นมันต้องมีคำอธิบายนะครับเดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟัง นะครับอ่ะเอาภาพรวมเป็นด้านๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปมุมมองให้ดูอีกทีละกันนะครับด้านแรกคือด้านบุคลิก บุคลิกภายนอกเนี่ย สองศูนย์เก้า เก้าศูนย์สอง จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอ่อ จะบอกว่าวางตัวดีก็ได้หรือจะบอกว่า วางตัวแบบไม่ค่อยสนใจใครก็ได้ คือศูนย์สองเนี่ยพฤติกรรมเขาจะเป็นคนค่อนข้างแต่งตัวดีแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวแบบมีกาลเทศะแต่ศูนย์เก้าเนี่ยจะแบบแต่งตัวตาม สไตล์ตัวเองอยากแต่งอะไรก็แต่ง นะครับแต่พอผมมองว่าถ้ามันมาจับมารวมกันเนี่ยหรือบุคลิกภายนอกที่ให้คนอื่นเนี่ยผมว่ามันเป็นความอ่อนโยนที่ดู ไม่ซ้ำใครดูแปลกใหม่ เพราะนั้นเขาอาจจะแต่งตัวเหมือนเป็นผู้นำเทรนด์ก็ได้ อ่าเป็นสไตล์ตัวเองไม่หวือหวาแต่ว่าดูแล้วเท่ดูแล้วเก๋อ่าหมายถึงบุคลิกหมายถึงการแต่งตัวนะครับส่วนรูปร่างหน้าตาเขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างไม่เหมือนใครนะครับจะมี รอยยิ้มเล็กๆนะครับในใบหน้าแต่ก็ไม่ได้ยิ้มเก่งอะไรขนาดนั้นนะมีคนคนที่แบบ ถ้าเกิดจะยิ้มมันก็คือดูดีอ่ะแต่ถ้าไม่ยิ้มก็ไม่ถึงกับหน้าบึ้งอะไรอ่ะมองแบบนี้กันอ่าอืมบางคนชอบถามเนาะมันจะเป็นคำถามที่ตายตัวมากๆก็คือ มันดูกันเสน่ห์ไหมมีศูนย์เก้าเลยนะครูอะไรอย่างนี้ผมจะบอกก่อนว่าสำหรับผมเนี่ยมุมมองผมเนี่ยหน้ากลางท้ายจะไม่เหมือนกันถ้าหน้ากับบุคลิกตรงกลางกับวิธีการกระทำหรือการลงมือแล้วก็ท้ายกับความคิด ผมจะเน้นถ้าอยู่ตรงไหนผมก็จะเน้นมองไปตรงนั้นมากกว่า แล้วถามว่าแล้วมันมีผลเกี่ยวกับพวก เนี่ยความคิดไหมก็มีครับแต่น้อยมากนะครับส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยจริงๆต้องมาเรียนในชั้นเรียนนะครับมันจะได้เข้าใจนะครับมันจะเรียงเป็นเรื่องตำแหน่งแต่เอาง่ายๆว่าด้านหน้ามันก็มีผลแต่น้อยมากๆน้อยมากๆเลยนะครับ ก็ ถามว่าจะมองข้ามไปได้ไหมสำหรับผมผมก็ไม่ผมก็ไม่มองข้ามนะผมก็ ก็เวลาทำนายเป็นภาพรวมผมจะให้ไปด้วยเป็นแบบเออก็ถ้ามันมีก็แสดงว่า ก็มันมีเหตุให้เกิดได้แต่น้อยมากคือเกิดน้อยมากอะไรประมาณนี้นะครับในภาพรวมนะแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นในมองแบบตามตำแหน่งอะผมมองว่ามันเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าจะบอกว่าแนวอินดี้ก็ได้แต่ว่าก็ไม่ได้อินดี้จ๋าก็เป็นคนที่แต่งตัวพอที่จะรู้กาลเทศะบ้างอะไรเงี้ยก็พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ ผมถือว่าผมถือว่าเป็นเลขที่เปิดหน้าแล้วบุคลิกดูดีแล้วกันสำหรับผมนะ ดูดีพอสมควรแล้วกันนะครับอ่ะคราวนี้มา ถึงตรงกลางนะครับเนื่องจากว่ามีเลขศูนย์นะความเลขคือศูนย์นะนะครับที่มีความโดดเด่นคือเขาสามารถทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะทำ เอ่อแม้ว่าเหตุการณ์นั้นยังไม่เคยเกิดขึ้นก็ตามมาเจอกับเก้า เก้าคือทางออกสองคือการวิธีพิถัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ ได้โดยละม่อม อ่าอาจจะไม่ใช่การแบบพลิกแบบโอ้หน้ามือเป็นหลังมือมีเลขแรงๆมาใส่เลยแต่ไม่มีอันนี้ไม่มีเลขแบบกลุ่มรุนแรงเลยนะครับก็จะเป็นการที่แบบว่า ค่อยๆพลิกค่อยๆผันไปตามสถานการณ์แบบเจอปุ๊บอ่ะค่อยๆเอียงคือเหมือนกับคนที่ ไม่ได้แบบฉวัดเฉวียงอ่ะเวลาเจอเหตุการณ์อะไรปุ๊บเอ้ยเรามาค่อยๆแก้กันดีกว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเออ จะไม่ได้เป็นคนรีบมาก แต่ว่าถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ เก่งพอสมควรนะครับแก้ได้เก่งพอสมควรแต่ว่าแก้ในแนวทางข้อด้อยคือแก้ในแนวทางของเขานะ เขาจะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ เออไม่ค่อยไม่ค่อยเอาแนวคนอื่นเท่าไหร่พอคิดว่า แนวที่เขาจะแก้เนี่ยมันต้องเป็นประมาณเนี้ยเออต้องเป็นแบบต้องแก้แบบนี้นะแต่ต้องแบบนี้แบบนี้นะแต่ก็ไม่ได้แบบแข็งขืนอะไรขนาดนั้นนะครับคือถือว่าเป็นการที่แบบอยู่กลางๆแล้วกัน งานที่เหมาะผมมองว่าเป็นงานที่ เอ่อน่าจะเป็นงานพวกศิลปะหรืองานที่เกี่ยวกับการทำดนตรี บันเทิงอะไรพวกนี้ที่แบบว่าเอ้ยเจอสถานการณ์แบบเจอแขกแขกเยอะแขกน้อยหรือว่าคนที่มาชมคอนเสิร์ตคนที่มาชมการแสดงของเราแบบเอ้ย เอ่อมีจำนวนมากมีจำนวนน้อยเนี่ยก็คือเขาสามารถรู้ว่าจะต้องปรับจูนยังไงให้ให้สถานการณ์มันดูดีขึ้นได้ นะจะเป็นแบบนี้แต่สิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ เปิดรับปัญหาต่างๆคือเหมือนกับเป็นคนที่เปิดเปิดเปิดเผยปัญหาต่างๆถ้าถ้าเวลาเปิดนะมันจะมีสองเพราะว่าเลขศูนย์มันพลิกสองด้านทันทีเลย ถ้าเวลาเปิดอ่าถ้าเวลาเปิดเวลาทำงานร่วมกับใครแล้วเปิดรับ งานเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเปิดหมดหมายถึงว่ารับหมด รับทุกงานรับทุกสถานการณ์หมด อย่างเงี้ยอาจจะกลายเป็นการแบบรับงานจนล้นมือแล้วแก้ไม่ให้เป็นคนแก้เร็วค่อยๆแก้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะใช้ระยะเวลาในการทำงานค่อนข้างนานนิดหนึ่ง อืม มองให้ดูดีหน่อยแล้วกันมองนานนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้า เอาด้านที่แบบไม่เปิดเลยไม่เปิดไม่ไม่แบบว่าไม่รับงานเลยเขาก็ไม่รับนะ อาจจะดูตึงๆด้วยซ้ำแบบทำไหมไม่ทำคือถ้าถ้าการใจแรกบอกว่าไม่ทำปุ๊บ ก็คือไม่ทำเลยก็มี นะแต่ถ้าลงมือทำลงมือปฏิบัติผมมองว่าเขาทำได้ดีแก้ปัญหาได้ดีแล้วก็ ทำส่วนของตัวเองที่ที่ตัวเองได้ลงมือทำเนี่ยผมว่ามันมีแนวทางที่หลากหลายและค่อยค่อยเป็นค่อยไปที่ดี อ่านะครับ อ่าแล้วคราวนี้มันจะเหมาะการทำงานอะไรอย่างที่ผมบอกนอกจากงานศิลปะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่งานศิลปะล่ะถ้าเป็นคนทั่วไปแบบเป็นอาชีพต่างๆอย่างเช่นเป็นนักเรียน อ่าก็ประมาณว่าสนใจเรียนเฉพาะวิชาที่ตัวเอง ต้องการที่จะเรียน ถ้าวิชาไม่ชอบก็จะอาจจะนอนหลับในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาชีพที่มันไม่ได้ตรงสายงานกับพวกต้องทำอะไรค่อยเป็นค่อยไปอ่ะอาชีพที่ต้องเร่งๆรีบๆหน่อยมันก็ดูแบบมันก็ดูไม่เหมาะอย่างเช่นสมมติว่าเป็นตำรวจ เออเวลาเรียกแบบเจอเจอคนกระทำผิดอย่างเงี้ยเจอก็อาจจะเรียกมาก่อนคนแรก คนที่สองก็อาจจะสมมติว่าขับขับรถเร็วก็เรียกคนแรกมาอย่างเงี้ย อ่ามาดูกันนะคุณขับรถเร็วนะต้องอย่างนี้อย่างนี้อ่าให้รายละเอียดปุ๊บไอ้คันนึงก็ขับเร็วกันผ่านไป เออถ้าไม่มีเพื่อนนี่จบเลยไอ้คนนั้นก็คือฟรีเหตุผลเดียวกันนะไอ้ ผมว่าคนที่จับคนแรกบอกนั่นไงคนนั้นก็กลับขับเร็วเหมือนผมทำไมไม่ไปจับก็มีผมอยู่คนเดียว <laughs> อาการก็จะประมาณนี้นะครับจะเนิบเนิบหน่อยแต่ ถ้าเกิดวันไหนที่แบบว่า ผีเข้าผีออกหมายถึงว่าเอ้ย มันต้องแก้จริงๆมันต้องแบบเร็วมากๆเนี่ย ผมว่าเขาก็แก้ได้นะ ถ้าคับขันเอาไปว่าสถานการณ์คับขันแก้ได้นะครับแต่ถ้าไม่คับขันก็อย่างเงี้ย ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆปรับค่อยๆจูนประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค สุดท้ายก็คือวิธีการตัดสินใจ ไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่ผมเอามาเอามา ทำเป็นหัวข้อในวันนี้คือจิตสัมผัสอันลึกซึ้งนะครับเอาเก้าศูนย์สองก่อน ผมชอบนี่มากผมชอบสองท้ายมากกว่าที่ว่าเลขสองเนี่ย ข้อเด่นของเขาเลยนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าใจเวลาตัดสินใจทำอะไรเข้าใจ บุคคลรอบข้างอยู่เสมอเขาจะมองภาพก่อนว่า ถ้าทำไปแล้วเนี่ย คนรอบข้างเขาหรือคนที่อยู่ใกล้เคียงหรือคนที่เขาทำงานด้วย จะเห็นยังไง สมมติเขาเขาเขามีลูกน้องอีกสิบคนเขาจะเขาจะสังเกตพฤติกรรมของสิบคนแล้วเขาจะเอามาตัดสินใจ อีกทีก่อนว่าเฮ้ย เราถ้าเกิดเราสั่งสั่งงานแบบนี้มันจะต้องยังไงเออ เขาเป็นคนเข้าเข้าใจ คนอื่นอยู่พอสมควรและเข้าใจโดยลึกซึ้งด้วยนะ ไม่ธรรมดา แล้วพอมีเก้าอยู่ตรงกลาง พอเขาเข้าใจทุกคนแล้วแล้วเขาจะไปถ่ายทอดความรู้ให้ทุกคนเนี่ย ทุกคนจะรู้สึกว่าเออ ไอเดียพี่เขาแม่งเก่งว่ะ นี่คือท้ายเก้าศูนย์สองนะ คือมันแค่แค่มันตอบโจทย์อยู่ในทีอยู่แล้วเพราะว่าเขาดูคนอื่นที่เขาจะไปถ่ายทอดอยู่แล้วว่าจะเป็นเป็นเขาต้องฟังแบบไหนอะไรอย่างนี้นึกออกใช่ไหมครับอันนี้คือเก้าศูนย์สองแต่ถ้าเป็นสองศูนย์เก้าเนี่ย อันนี้คิดเร็ว คิดเร็วคิดกว้างคิดไกลคิดไอเดียนี่ เยอะมากนะครับไอเดียนี่ค่อนข้างจะเยอะมาก เอ่อบางคนอาจจะถึงขั้นที่แบบมันเยอะจนเกินจนอาจจะมองดูแบบมันเพี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านะครับถ้าสองศูนย์เก้านะแต่ว่าวิธีการที่เขาจะถ่ายทอดให้คนอื่นนะ เขารู้ว่าควรจะอธิบายยังไง เขารู้ว่าจะต้องลำดับขั้นตอนไอเดียที่เขาคิดมาแบบดูเพี้ยนๆเนี่ย ให้คนอื่นเข้าใจได้ยังไง นึกออกไหมมันจะมีวิธีการที่เขาจะแบบเออสมมติว่าเขาคิดแบบเรื่องเรื่องอะไรที่มันเรื่องการนั่งสมาธิสมมตินะนั่งสมาธิซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเลขกลุ่มนะเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ให้ฟังทีหลัง ว่าสูตรเก้าต้องเป็นเกี่ยวกับพวกพระพวกธรรมะอะไรหรือเปล่าหรือพวกจิตสัมผัสอะไรไม่ใช่ขนาดนั้น ก็คือ พอเขา พอเขาตัดสินใจแล้วเอาไปต่อยอดเนี่ย เขาจะรู้ว่า เพราะมันเป็นเลขสองอยู่ตามตามแต่ตำแหน่งที่จะไปถ่ายทอดใช่ไหมเลขสองเนี่ยเป็นเลขของการที่พิถีพิถันค่อยเป็นค่อยไปในการเรียงลำดับขั้นตอน หัวข้อสมมติเขาเขาคิดเรื่องอ่า อ่าวิธีการสวดมนต์แบบไหนเอ่อที่จะทำให้ สวดมนต์แล้วจำได้ดีเออแล้วท่องได้นานๆอะไรเงี้ยสมมุตินะ อ่าพอเขาคิดไอเดียมาหลายๆทางปุ๊บเขารู้ว่าลองแบบนี้สิครับลองนั่งใต้ต้นไม้ลองวิธีการเดินสวดมนต์กำหนดลมหายใจแบบคือจะมีวิธีเยอะแยะ แต่ว่าก็จะแยกแยกย่อยๆเป็นเป็นแนวทางให้คนอื่นได้เข้าใจได้ บางคนบอกโอ้โหต้องทำแบบนี้แบบนี้อ๋อเวลาเออคุณคิดมาเยอะมากแต่คือ คนอื่นสามารถเลือกเอาแค่บางอย่างที่เขาคิดได้ ไม่ต้องเอาทุกอย่าง เขาอธิบายเป็น นะครับ ใครไปสังเกตคนที่มีเลขกลุ่มพวกนี้แล้วแล้วลองแล้วลองนึกภาพตามนะครับก็จะประมาณนี้ เพราะผมเคยเจอคนที่มีเลขศูนย์สองสองศูนย์อยู่ท้ายแล้วค่อนข้างจะมีหลายคนนะหลายคน ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะว่าหนึ่งผมมองว่า ด้วยความว่าศูนย์เนี่ยถ้าไปทางบวกนะมันสามารถสะท้อนหรือดึง ดึงแนวทางของเลขที่มาดาวที่มาชนกันได้เนี่ยออกไปได้สุดทาง สองข้อดียังไงก็ไปหมดแต่แน่นอนครับ นอกจากข้อดีแล้วมีข้อด้อยถ้าไปทางด้อยเนี่ย มันก็เป็นการที่แบบมันก็จะด้อยในตรงนั้นมากเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะอยากจะแนะนำเนี่ยอย่าเรียกว่าเตือนดีกว่าแนะนำก็คือ ถ้ามีเลขศูนย์อย่างที่คนอื่นเขาว่าว่ากันว่ามันมันอันตรายนะ ให้ทำแบบนี้ครับ บังคับ จิตใจตัวเองให้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นึกออกไหมครับ บังคับจิตใจตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือมีเลขศูนย์ยังไงก็ต้องตั้งสติเยอะๆเพราะแนวทางมันพลิกได้ตลอดเวลาไอเดียมันพลิกได้ตลอดเวลาแนวคิดมันพลิกได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจิตอยู่ที่เรานะครับผมบอกทุกครั้งในทุกในทุกคู่ทุกกลุ่มทุกเลขว่า เลขบอกแนวทางคนกำหนดดีร้ายคือเจ้าชะตา เลขมันมีเลขศูนย์แสดงว่ามันต้องระวังเยอะกว่าเลขอื่นหรือว่ามันต้อง มันต้องดูแลเยอะกว่าเลขอื่นเพราะนั้นถ้าจิตเรานิ่งศูนย์มันก็ คือความเป็นอนันต์ทำได้ทุกๆอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้เกิดสิ่งดีแน่นอนคนเราก็ต้องคิดพูดทำดีฝึกจิตตัวเองไปในเชิงบวก ทางดีมันมาแน่นอน นะครับ อย่าคิดผมไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นคนมองว่าเลขมันทำให้ผมชอบเป็นคนมองว่า ถ้ามันสอดคล้องกับเราแล้วเราชอบในสิ่งที่มันเป็น ก็ไปทางนั้นเราควบคุมมันได้โอเคจบนะครับอ่านี่คือวิธีการตัดสินใจนะ ซึ่งนั่นแหละผมถึงบอกว่าคนคนนี้เข้าใจคนอื่นได้ดีและก็ถ่ายทอด อ่า สิ่งที่ตัวเองคิดออกไปได้ดีแล้วคนอื่นเข้าใจได้อย่าง ผมมองว่าเขาไม่ใช่เป็นคนละเอียดจ๋าแต่เขาเป็นคนที่รู้ว่าควรจะอธิบายยังไงหรือควรจะ คิดยังไงมองภาพตัดสินใจกับคนรอบข้างยังไง อ่า ถ้าถ้าไปในทางแบบดูเว่อร์ๆหน่อยก็คือเหมือนเขามีเซนส์น่ะ เขามีเซนส์ว่าควรจะพูดหรือควรจะตัดสินใจแบบไหน อ่าเขาจะเป็นคนประมาณนี้แต่นั่นคือจากประสบการณ์ประสบการณ์ของเขานะที่เขา ที่เขาที่เขาใช้ชีวิตมาจนเขาโตขึ้นมาอะไรอย่างนี้อืม เขาสามารถนำไอเดียไปใช้ได้อย่าง เอ่อลึกซึ้งนะครับอ่านี่คือภาพรวมของหน้ากลางถ่ายนะครับอ่ะเลขแถมไอ้ไม่ใช่ มุมมองแถมนะครับมุมมองด้านแรกด้านความรัก บุคลิกดึงดูดดีดูแลเข้าใจเข้าอกเข้าใจเอาใจใส่ดี อ่าถ้าเขาจะจีบใครผมว่าเขาจีบติดง่ายๆ คนนี้นะแต่ถ้าเราจะจีบเขาล่ะ ได้ไหม ก็ ถ้าเป็นช่วงที่เขาอารมณ์ไม่ดีไม่ดีเนี่ย ผมว่าอยู่นิ่งๆไว้ <laughs> อย่าอย่าไปกระโตกกระตากเพราะเขามีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเวลาที่เขาแบบอารมณ์ไม่ดีอ่ะ เพราะนั้นก็นิ่งๆไว้ค่อยๆคุยกับเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าแบบ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้คือถ้ามันมีคำว่าต้องเนี่ยบังคับกันปุ๊บเนี่ย เขาจะค่อนข้างถอย เขาก็จะแบบจะไม่ค่อยแบบอยากยุ่งอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าถ้าเกิดเป็นคนใช้เลขนี้แล้วจะมีความรักที่ดีไหมก็อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าควบคุมอารมณ์แปรปรวนที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาได้เนี่ย ผมว่า คุณ เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนที่คุณรักได้ดีพอสมควร อืมเอาแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้ดูแลตัวเองด้วย แต่ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เนี่ยมันก็ไปเยอะเหมือนกันมันค่อนข้างจะแบบอย่างข้อเสียที่คุณที่พวกเราเคยได้ยินกันมามันก็ประมาณนั้นแหละก็คือทั้งเพี้ยนบ้างใจอ่อนบ้างทั้งเออมันเป็นหลายอย่างอะใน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 ด้านด้อยของเลขกลุ่มเนี้ยนะครับ คือมันมันค่อนข้างจะแปรปรวนพอสมควรมันต้องต้องควบคุมจิตตัวเองให้นิ่งจริงๆนะครับแล้วมันจะ สะท้อนออกมาในแนวทางที่ดีได้นะอ่ะต่อไปเรื่องของการเงิน ถ้าเรื่องหาเงินผมว่าหาเก่งนะ ช่องทางเยอะหลากหลายรู้ต้องต้องหาที่ไหนรู้ต้องต้องหายังไงรู้ว่าจะต้อง จะไปหยิบจับอะไรถึงจะได้มีเงินมีทองเรื่องการหาเงินผมผมให้ เต็มสิบผมให้เก้าเลย ถึงอาจจะสิบเลยก็ได้เพราะว่า ศูนย์เป็นอนันต์ใช่ไหมสองคือสำหรับผมคือทรัพย์ด้วยเก้าคือทางออกเออถ้าเกิดว่ามันหาได้แบบวิธีการมันก็เลยหลากหลายมากนะครับ แต่ถ้าเรื่องของการเก็บเงินล่ะ ถ้าตั้งใจเก็บจริงๆนะผมมองว่า ก็น่าจะพอได้ อืมแต่เนื่องจากว่า เลขศูนย์เนี่ยมันมีความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลามันมีเหตุที่จะต้องออกได้เหมือนกัน นะครับ <laughs> มันมีเหตุอยู่ตลอดที่ต้องออกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ต้องทำใจหน่อยกลุ่มนี้อาจจะเก็บเงินไม่ไม่ได้เด่นมากนะครับแต่เรื่องหานี่เก่งพอสมควร อ่ะโอเคนี่เป็น ภาพรวมแต่ละด้านนะครับที่แถมไปให้นะครับห้าด้านด้วยกันนะครับส่วนเรื่องที่จะเสริมก็คือ บางครั้งที่เราได้ยินคำทำนายแบบเลขคู่มาต่างๆนานาเนี่ย ทั้งศูนย์สองเนี่ยก็คือความอ่อนไหวสุดๆเนี่ยความแบบใจกว้างมากๆเกินไปหรือศูนย์เก้าเนี่ย การคาดเดาอารมณ์ที่มันเป็นไปได้ยากเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปสักครู่เนี่ยในในด้านในด้านวิธีการคิดหรือการตัดสินใจหรือว่าวิธีการทำงาน ถ้ามองในมุมดีคือถ้าศูนย์เก้าเนี่ยเขาสามารถจะ มี connection ได้เยอะได้มากมายอ่ะงานที่เหมาะก็อาจจะเป็นงานที่เจอพบปะผู้คน ที่อาจจะเป็นอยู่ทางใกล้ทางไกลหรือมีแนวคิดที่เป็นในทางเดียวกันก็ได้ เท่านั้นนะประมาณว่าไปในทางเดียวกันแล้วจะแล้วทำได้ดีอย่าไปฝืน ศูนย์เก้าเนี่ยถ้าไปฝืนว่าทำอะไรที่ไม่ชอบเนี่ยมันจะทำได้ไม่ค่อยดีแล้วศูนย์สองก็เช่นกันคือเขาเป็นคนที่ถ้าถ้าทำงานร่วมกับใครเนี่ย เขาจะทำได้ดีถ้ามีหลักที่ดี แต่ถ้าไปเจอที่ทำงานที่มีหลักไม่ดีต้องมานั่งทำคนเดียวตลอดเวลาเนี่ยเขาจะแบกภาระคนเดียวแล้วแบบ มันจะแบบ ล้มเหลวง่ายอ่ะ อืมมันจะเป็นคนที่แบบว่า จับจดทำซ้ำแล้วซ้ำไปซ้ำมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เสร็จมันจะช้านะครับนี่คือข้อด้อยจริงๆแต่อย่างที่บอกครับข้อเด่นก็คือถ้านำรวมกันก็คือเขาสามารถแก้ปัญหาได้อย่าง พอศูนย์เก้ามันมีเนาะศูนย์สองเป็นคนรับผิดชอบใช่ไหมล่ะเอาด้านดีมาบวกกัน มันกลายเป็นคนแก้ปัญหาได้อย่างแบบ พลิกแพลงสถานการณ์ได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปได้อย่างละมุนละม่อม อืม นะครับด้านดีก็คือไปด้านนี้ด้านด้อยก็คือไปอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นใครล่ะเป็นคนตัดสินว่าจะไปด้านดีแล้วไม่ใช่ว่ามีเลขนี้ก็ต้อง ต้องเสียอย่างเดียว คุณเป็นคนตัดสินเองว่าคุณจะควบคุมให้เลขมันสะท้อนด้านไหน จิตดีจิตนิ่งนะครับจิตดีไม่ใช่นักข่าวนะจิตดีจิตของคุณนะดีนิ่งมีสมาธิมันก็ไปทางดีได้ อ่ารู้ว่าจะต้องออกยังไงคุณก็รู้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ดีคุณคงไม่ทำถูกไหมหรือว่าถ้าเกิดว่ามันมีแรงแรงผลักที่มันไม่ดีเยอะๆคุณก็จะแบบคุณจะหลงไปทำเหรอมันคงไม่คุณคงไม่หลงไปทำอ่ะถ้าสติคุณยังอยู่กับเนื้อกับตัวนะเออผมว่าคุณก็ทำได้ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเลขกลุ่มไหนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขกลุ่มไหนที่ผมเคยพูดมาทั้งหมด อย่าพึ่งไปด้อยค่ามันคำนี้กำลังดังคำว่าด้อยค่าสิ่งอื่น เพราะว่าเอ้ยคำทำนายมันดูแย่จริงคำทำนายที่ผมสรุปศูนย์สองก็ เอียงไปทางแย่นะศูนย์เก้าก็เอียงไปทางแย่แต่ข้อดีก็มี ซึ่งถามว่ามันเกิดไหมมันก็เกิดครับ แต่เกิดด้วยจากตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นก็อย่ากังวลนะครับต้องมีเลขกลุ่มนี้ ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความทุกแนวคิดต่างๆนะครับในเกี่ยวกับเลขกลุ่มนี้ที่ขอกันมานะครับอ่ะสุดท้ายฝากไว้ตรงที่ว่า ตอนนี้ Channel YouTube เขาไม่ให้นะครับเขาไม่ให้ นำหมายเลขติดต่อ นะครับโพสต์ลง โพสต์ลงในโพสต์ลงในข้อความ เพราะเขามองว่ามันเป็นการโฆษณานะครับโฆษณาหรือแจ้งคนอื่นว่าให้คนอื่นโทรติดต่อเราอะไรเงี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเบอร์ติดต่อ กลายเป็นเชิงพาณิชย์อะไรแบบนี้หมายถึงว่าเรามีเบอร์ติดต่อสมมติไม่ใช่ช่องของผมนะแต่เป็นเบอร์ของคนอื่นเงี้ยที่เขาเกี่ยวกับทำทำ YouTube เกี่ยวกับพวกของขายอาหารทำรีวิวอาหาร แล้วแบบว่าอยากได้ทานร้านนี้มาติดต่อเบอร์นี้เขาไม่ให้ทำไง เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีผลกระทบมาสู่คลิปของผมที่เกี่ยวกับเรื่องของเบอร์โทรศัพท์โดยตรง คือเวลาใครตอนเนี้ยน่าจะประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ พิมพ์แล้วผมไม่ตอบ ให้เธอแล้วแบบแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมคุยไม่ตอบจริงๆผมตอบนะถ้าทำไมคุยไม่ตอบ ให้กลับมาเช็คดูคำถามอีกทีนะครับมันไม่มีเด้งในข้อความนะมันบล็อก นึกออกใช่ไหมพอมันบล็อกเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเจอช่อง YouTube แล้วไม่สามารถตอบคำถามได้ผมไม่ตอบคำถามให้ให้ไปถามในเพจนะครับ <laughs> เพจครูเอกเลขพยากรณ์แทนนะครับไปถามฝากไปถามในเพจในข้อความ inbox ในเพจแทนนะครับแล้วผมก็จะตอบให้ นะครับอันนั้นคือมันไม่มีใครลบแน่นอนในเพจ Facebook อ่ะไม่ลบแน่นอนแต่ถ้าถามในช่อง YouTube เป็นแบบเบอร์เรียงเรียงกันเยอะๆเนี่ยตั้งแต่ แปดตัวเจ็ดตัวแปดตัวมัน เขาไม่ให้ไม่ให้ลงแล้วอ่ะตอนเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกราบขออภัยถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมครูเอกไม่ตอบนะครับนี่ครูเอกตอบแต่ครูเอกไม่เห็นมันตอบไม่ได้เขาเขาบล็อกไงเขาไม่ให้เขาไม่ให้ตอบ โพสที่มันมีตัวตัวเลขที่มันเป็นคล้ายๆกับเบอร์โทรศัพท์เขาไม่ให้ตอบนะครับเขาจะบล็อกไว้งั้นก็ ถ้ามีคำถามนะครับถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะ ตามไปถ้าถ้าตามไปได้ก็ตามไปที่ ช่องช่องเพจนะครับ ก็คุยและพยากรณ์ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับชี้แจงตามนี้ที่แบบที่ใครที่หลายคนที่ผมไม่ได้ตอบนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งทางชั้นเรียนแล้วก็ทางช่อง YouTube ครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ